ขบวนแรกครับผมเป็นขบวนเทศบาลตำบลชุมพลบุรีครับผมพี่น้อง ขบวนเจ้าของเองเลยพี่น้องครับผม เก็บภาพ ก่อนเวลาพี่น้องก่อนเวลาครับผมมาทักทายพี่ทักทายน้องครับผมนี่ครับผม เก็บภาพงามๆของเทศบาลตำบลชุมพลบุรีพี่น้องครับผม มาอวดโฉมอวดพี่อวดน้องพี่น้องครับผมนี่ งามๆมาฝากพี่ฝากน้องครับผมนี่ ของเทศบาลตำบลชุมพลบุรีพี่น้องครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องครับผม ชมงามครับผมนี่พี่น้อง เก็บภาพงามๆมาฝากพี่ฝากน้องครับผม เก็บภาพงามๆมาฝากพี่ฝากน้องครับผมเทศบาลตำบลชุมพลบุรีพี่น้อง อันนี้รถเทพีพี่น้องเด้อครับผม รถเทพีครับผมนี่รถเทพีพี่น้อง ข้างหลังอาจจะเป็นรถวิถีชีวิตนะพี่น้องเด้อครับผมนี่ รถวิถีชีวิตครับผมนี่พี่น้อง ของเทศบาลตำบลชุมพลบุรีพี่น้องนี่ แนวอยู่แนวกินบ้านๆเฮาเลยพี่น้องนี่ ผักมีซีใบพี่น้องนี่ ปลาตะปอกตาตะเพียนครับผม นกตัวใหญ่พี่น้องนี่ครับปลาไหลพี่น้อง ปลาไหลงามๆพี่น้องนี่ ปลาไหลงามๆครับผมเก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อนี่ครับผม ซอยเชียร์กำลังแรงใจครับพี่น้อง งามพี่น้องครับผม ครับของเงาข้างหลังพี่น้อง ของเงาครับผมเทศบาลตำบลชุมพลบุรีพี่น้อง เล่นดีพี่น้องเล่นดีเล่นหาพี่น้องเด้อ